วันนี้เราก็มารับจ้างแก่ข้าวคือเก่าพี่น้องเอ้ย บาดนี้มาเห็นของใหญ่พี่น้อง เจ้าคุณปู่พี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวให้มันออกมาแจ้งๆซะก่อนพี่น้อง สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดพี่น้องโอ้ยออกไปแล้วพี่น้อง มาพ้อสัตว์ประหลาดพี่น้องเอ้ย สองตัวพี่น้องโอ้คักๆพี่น้องรุ่นนี้ เจ้าคุณปู่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง โอ้อยากมืดจักหน่อยเด้อพี่น้อง เอาออกมาค่ำแล้วนี่ มื้อนี้มาแก่ข้าวนาพ่อคำหวาพี่น้อง มาพ้อสัตว์ประหลาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยตึงออกมาแต่ ยุคใดนี่พี่น้อง โอ้ บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเห็นแต่470กับ108พี่น้องมื้อนี้มาเห็นเท่าใดบ่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้คักคักคักโอ้นกกระหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงๆพี่น้องฤดูการเกี่ยวข้าว ปี67ใกล้สิเข้านาปีพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเบิดฤดูกาลแล้วพี่น้อง นี่ช่วงท้ายของฤดูกาลของเกี่ยวข้าว ปี67พี่น้องเอ้ยเข้านาปีครับผมกับบรรยากาศแลงๆพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้บอกกบาเจ้าของนากันเลยพี่น้องพูดกำลังสิขึ้นมาอีกตัวหนึ่งพี่น้องโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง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 เอาเอาเอา ปึ๊บ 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 โอ้ ได้การได้การพี่น้องโอ้ ลงนิ่มลงนิ่มพี่น้อง โอ้ นิ่ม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  ขนาด เครื่องก็เดินนิ่มเลยพี่น้องบ่มีเสียงกึกกักกึกกักเลยพี่น้อง โอ้ ปะทะกันแล้วพี่น้อง จักมาจากค่ายใดบุนี่พี่น้องเอ้ย นี่แหล้วบรรยากาศการเกี่ยวข้าวนาปีพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเบิดฤดูกาลข้าวนาปีแล้วพี่น้อง ผู้ใดก็เล็งเกี่ยวเล็งเกี่ยวแล้วครับผมช่วงเนี้ย โอ้ ได้การพี่ว่ามันสัตว์ประหลาดเนาะ <laughs> นี่ไหม เออ โอ้ เอาเข้ามา โอ้นกกระหลายเลยพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ได้บรรยากาศขนาดโอ้ นกบินเซินเบี้ยวๆอยู่นกอย่างงุ้นนี่พี่น้อง ไป เต็มบ่เหรอ โอ้ ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายใกล้ๆพี่น้อง พาไปชมเจ้าคุณปู่พี่น้องเอ้ย รถรู้สึกว่าสิมาจากภาคกลางเขาเด้อพวกนี้พี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเฮา คักขนาดพี่น้องพูด ชิว โอ้ พี่น้อง สัตว์ประหลาดพี่น้อง เฮ้ย FC เจ้าคุณปูพี่น้องเอ้ย FC เจ้าคุณปูพี่น้องเฮ้ย เอาก็มาชม โอ้ คักขนาดพี่น้องโอ้ วัดวาวัดอยู่ เจ้าคุณปู สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้หา บ่ได้เด้เลยพี่น้องรุ่นนี้ ทางบ้านเขาบ่มีเด้พี่น้องเจ้าคุณปูเด้ เออคักขนาดเลย เชียว
โอ้ยว่าให้เกี่ยวก่อนเขาเกี่ยวข้าวเนี่ย นี่หัวหน้าเนี่ยวันนี้นี่
โอ้ เออ นิ่มขนาดพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ออกไปแล้วครับออกไปแล้ว
เดี๋ยวจะเอา
โอ้เหยียบเอาเหยียบเอาแห้งขนาดพี่น้องเลย
ว้ายใช่นะ
พี่น้อง มาเบิ่งว่าเดียว เจ้าคุณปูก็ไม่ใช่เอาเข่าลงพี่น้องหาแต่เห็นเนี่ยพี่น้องเอ้ยถอยอย่างเสีย นี่ พี่นังคือว่าแอบใส่สองคันเนาะพี่น้อง โอ้ โอ้ยคักขนาดพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่ง สั้นประหลาดพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดพี่น้อง โอ้ ครับครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ครับครับพี่น้องเอ้ย โอ้เม็ดเข่าด้วยพี่น้อง โอ้ย คักขนาด ได้หลายปานใดนี่ พอสองอุ้มบ่ อุ้มหนึ่งเท่าไหร่นี่ ฮะ สายพานหลุดพี่น้องสายพานหลุด สายพานหลุดพี่น้องเอ้ย สายพานลำเลียงเข่าหลุดพี่น้อง เอาใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง เร่งเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เขาได้สองอุ้มพี่น้องเอ้ย สองอุ้มเต็มเปี้ยรถน้อยนะพี่น้อง นี่ ได้อยู่ประมาณสองอุ้มพี่น้อง <coughs> ถือว่าได้หลายได้หลายพี่น้อง เบิดแล้วบัดนี้พี่น้อง ในหนุ่มดงกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาให้กดแชร์กดไลค์ให้ครับผม สวัสดีครับ